เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้สั่งจิตตัวเองไปแล้วว่าเราจะเป็นคนที่สามารถพูดได้กับใครก็ได้ เป็นคนโอเพนเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย วันนี้ค่ะ 9 วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นที่รักคุยกับใครใครก็อยากคุยกับเราด้วย และตอนท้ายคลิปนะคะ ครูจะมีเกร็ดเล็กๆ เอาไว้บอกไว้เตือนว่าวิธีไหนนะคะที่จะพูดแล้วมิตรหน่ายสหายหนีนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่วิธีพูดแล้วดึงมิตรก่อน วิธีแรกค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย โดยเฉพาะพวกเราชาวไทยนะคะ 1. ยิ้มแล้วไหว้ค่ะ ยิ้มแล้วไหว้โอ้โหหลายคนอาจจะฟังแหมครูเงาะก็รู้ๆอยู่อันนี้มันก็รู้ๆอยู่ เดี๋ยวก่อน เราไม่ใช่แค่ยิ้มแล้วไหว้ธรรมดาเราต้องดูลงไปอีกนะคะว่า ยิ้มแบบไหน โอ้โหแต่ละยิ้มยังมีหลายแบบอยู่เหรอคะคือคนบางคนเนี่ยค่ะมันขาดความเป็นธรรมชาตินะคะ การยิ้มแล้วไหว้ มันสำคัญอย่างไร 1. มันบ่งบอกถึงการให้เกียรตินะคะ ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดในคอร์สเต็มเนี่ยมันจะมีครูจะสอนเรื่องของ need ของมนุษย์นะคะ need ของมนุษย์ หนึ่งใน need หรือความต้องการของมนุษย์เนี่ย6ประการนะคะที่เรามีลึกๆอยู่ในจิตของเราหนึ่งในนั้นก็คือต้องการการเป็นคนสำคัญ การได้รับการยอมรับ การได้รับการให้เกียรติ นี่คือมนุษย์ทุกคนนะคะทุกคนต้องการสิ่งนี้ ทีนี้ ทั้งหมดเลย ถ้าใครสามารถทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก เป็นที่ยอมรับได้เกียรติเนี่ยเขาจะรู้สึกดีกับคุณอัตโนมัติ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการยิ้มและก็การไหว้ค่ะเดี๋ยวครูขอแยกเป็น2เรื่องก่อนนะคะ การไหว้ วิธีไหว้เราเคยเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะว่าไหว้เพื่อนแค่นี้ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ก้มลงมาแบบนี้ไหว้พระเป็นแบบนี้ในที่นี้ค่ะเราไม่ต้องไป คือครูก็มองว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปแบบโอ้เพื่อนระดับนี้สวัสดีค่ะเธอแล้วมันดูแข็งไร้ธรรมชาติทั้งสิ้นเลยนะคะคือถ้าเป็นคนระดับเดียวกัน หรือถ้าเรายังไม่รู้ว่าเขาอายุมากหรือน้อยกว่าเราไหว้ไปก่อนได้เลยไหว้ไปก่อนได้เลยนะคะไม่ต้องมาคิดมากนะคะเธออายุเท่าไหร่เอามากกว่าฉันไหว้ไม่มากกว่าฉันรอรับไหว้นะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะคะ ไหว้ไปก่อน แต่ต้องดูนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าเขาอายุดูแล้วน้อยกว่าเราแน่ๆ อย่าเพิ่งไปไหว้ บางครั้งคุณอาจจะสร้างความรู้สึกอึดอัดใจกับเขาก็ได้เช่นอย่างสมมุติว่าครูเงี้ยสมมุติครูไปเงี้ยแล้วมีผู้ใหญ่มาไหว้เราเราก็จะแบบคือเราไม่ได้ถึงกับอึดอัดใจแต่เราจะรู้สึกว่าโอ๊ยพี่อย่าไหว้หนูหนูแก่เหรอคะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แน่ใจ ให้ไหว้ก่อน แต่ถ้าแน่ใจแน่ๆว่าเด็กกว่าเราให้เราก้มแล้วยิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่แน่ใจหรือมั่นใจว่าเขามากกว่าแน่ๆไหว้ก่อนเลย เบื้องต้นของการไหว้นะคะ ที่สวยงามก็คือเราจะหันด้าน เดี๋ยวคุณก็หันด้านข้างให้ดูนะคะ มือเนี่ยค่ะจะออกเป็นเครื่องหมายถูกออกจากร่างกาย 45 องศานะคะ จะเป็นกระทุ่มเล็กๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะแบนแบบนี้ก็ได้นะคะ นิ้วของเราให้อยู่กลางอกนะ แล้วเวลาไหว้ให้เราก้มศีรษะลงไปหาปลายนิ้วมือ ไม่ใช่เอาปลายนิ้วมือขึ้นมาหาศีรษะนะคะ ครูเงาะเองเคยตอนเด็กๆนะคะ เรียนมาคุณครูเขาบอกว่าให้เอาปลายนิ้วชี้เนี่ยมาแตะหว่างคิ้วใช่ไหมคะ นิ้วโป้งเนี่ยแตะที่ปลายจมูก เราก็แบบโอ้อยากถูกกันเนาะ สวัสดีค่ะ ถูกทุกข้อเลยค่ะ แต่ผิดทุกอย่าง ฉะนั้นเวลาที่เราจะไหว้ให้สวยงาม เราจะต้องก้มเอาศีรษะลงไปหามือ ส่วนไอ้นิ้วโป้งแตะปลายจมูกอะไรเงี้ยครูว่า detail เกินไปณจังหวะนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดคือปลายนิ้วชี้แตะหว่างคิ้วเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะนิ้วมันสั้นมันยาวมันไม่เหมือนกันอ่ะลองดูนะคะ พอสมมุติเราเจอสมมติผู้ใหญ่อยู่ข้างหน้า เราจะไหว้แบบนี้ โอเคไหมคะ เราจะก้มไหว้ แล้วเงยขึ้นมาพูดคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่างนี้นะคะไหว้แล้วก็เงยขึ้นมาพูดสวัสดีค่ะนะคะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราไปเจอใครก็ตามการไหว้เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราให้เกียรติเขาให้ความเคารพเขา ความรักความเอ็นดูจะเกิดขึ้นง่ายมากเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดเราไหว้แล้วอย่าไปพูดพร้อมกันกับไหว้สวัสดีค่ะ คือมันได้ค่ะ มันไม่ได้ผิดอะไรมากนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยงามเท่านั้นเอง แต่ว่ามันได้ มันไม่ได้ผิดอะไรมาก คือครูอยากให้รู้ว่าอะไรที่เรียกว่าถูก ไว้ก่อนนะ แต่เราเอาไปประยุกต์เล็กๆน้อยๆได้ เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นธรรมชาติขึ้นมา สมมติ สวัสดีค่ะพี่ ได้ ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าจะให้สวยงามคือ สวัสดีค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือวิธีการไหว้ และ วิธีการยิ้มล่ะ มีวิธีการยิ้มด้วยนะคะ สำคัญมากในการสื่อสาร เราอย่าไปยิ้มเรื่อยเปื่อยนะคะ ยิ้มเรื่อยเปื่อยคือยังไง เจอใครก็ หน้าเดียวตลอดเวลา มันดูปลอมนะคะ แล้วคนบางคนพอยิ้มนานๆเข้าหน้ากระตุกก็มีนะคะ เขาสอนมาให้ยิ้มหน้ากระตุกเนี้ยค่ะ แล้วตาแข็งสุดชีวิตนะคะ สิ่งที่จะทำให้ยิ้มแล้วมันเป็นยิ้มได้จริงๆ มันคือ inner หรือถ้าเป็นภาษาการแสดงเราเรียกว่า inner monologue นะคะ inner monologue เนี่ยก็คือสมมุติว่าเวลาที่เราคิดอะไรในใจเขาเรียกเสียงพูดในใจ mono แปลว่าหนึ่ง log ก็คือการสื่อสารการพูดใช่ไหม dialogue ก็คือสื่อสารสองคน monologue คือสื่อสารคนเดียว monologue เราจะสื่อสารพอคำว่า inner monologue คือสื่อสารคนเดียวในใจ อันนี้เอาไปใช้เวลาถ่ายรูปอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะเช่นเนี่ยสมมุติว่าเราเจอใครเราอยากให้เขารักเราเป็นมิตรกับเราเราส่งจิตแห่งความรักความปรารถนาดีให้เขาไปก่อนเลยเราอาจจะยิ้มสวัสดีค่ะดีใจที่ได้เจอนะคะแต่ทั้งหมดพูดในใจนะ สมมุติเรายังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขานะเราเห็นเขาอยู่ไกลๆละ เสียงในใจเราต้องทำงานละดีใจที่ได้เจอนะคะโอ้ดีใจที่ได้เจอนะคะ หรือคุณรู้ไหมคะว่าคำพูดบางคำที่เรียกว่าแผ่เมตตาแผ่เมตตานี่ไม่ใช่ว่าคุณเจอเขาแล้วมาอิทังเมยตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่นะคะ สิ่งที่คำว่าแผ่เมตตาคือแผ่ความรักความปรารถนาดีให้กับผู้คนสมมติว่าคุณเดินไปในห้างสรรพสินค้าก็ได้ คุณมองผู้คน นะคุณมองผู้คนที่เดินผ่านมาเนี่ยคุณแค่ลองมองเขาไปว่า คนเหล่านี้ เขาต้อง ผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตเราไม่มีทางรู้เลยเขาต้องผ่านความทุกข์อะไรมาบ้างและที่สำคัญไม่ช้าก็เร็วเราทั้งคู่คือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายอย่างแท้จริงอ่ะไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องตายไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องตาย ไม่ช้าก็เร็วเขาก็จะต้องเสียใจพลัดพรากเหมือนเรา ฉะนั้นนะคะเราสามารถสร้างจิตสร้างใจของเราให้เป็นผู้ที่ ให้ความเมตตากับผู้คนได้บนท้องถนนเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหม ทันทีที่คุณส่ง energy ของการเป็นผู้ให้ ให้อะไรคุณจะได้อย่างนั้น คุณให้ความรักคุณจะได้ความรัก ครูเงาะขอกระซิบตรงนี้นะคะว่าตอนครูเงาะไม่มีแฟน ตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆใช่ไหมแล้วครูแบบ ยังไม่อยากแบบรีบเร่งไขว่คว้าหาความรักจากไหนแต่รู้สึกว่ายังก็อยากมีแฟนอะตามปกติไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ครูใช้วิธีอะไรรู้ไหม ครูเดินออกจากบ้านนะแต่ละวันนะแล้วส่งความรักให้คนเลย ส่งความรักให้คนไม่ใช่แค่ผู้ชายนะคะผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่ทุกเพศทุกวัยส่งความรักให้ แล้วเห็นใครมีความสุขโอ๊ยดีใจด้วยดีใจด้วยสั่งจิตแต่ว่ามันต้องฝึกนะเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยจิตมันจะไหลลงที่ต่ำธรรมชาติเลยนะคะเห็นใครได้ดี อิจฉาเห็นคนเดินจับมือกันอยากจะเดินพุ่งตัวเข้าไปชนถูกไหมคะนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีจิตอันนั้นนะเขาเรียกว่าจิตของคนขาดแคลนจิตอิจฉาริษยาเนี่ยจิตของคนขาดแคลนพอเราเห็นใครเขามีเราอยากมีแบบเขาแล้วเราไปอิจฉาเขากลายเป็นจิตของเราฝังใจเลยว่าอ้าวเขามีความสุขกันน่ะเธอไม่ชอบเหรอจิตมันจะจำเลยนะอ๋อเธอไม่ชอบความสุขแบบนี้งั้นเดี๋ยวฉันเอาออกจากชีวิตเธอเอง มันเป็นกฎที่เรียกว่าดึงดูดกันเข้ามาฉะนั้นถ้าสมมุติเราเห็นใครมีความสุขเราส่งความสุขไปให้เขาขอให้เขาโอ้ยดีจังเลยเห็นแม่กอดลูกโอ้ยน่ารักจังเลยเห็นแฟนเขารักก็โอ้โหความรักดีๆมันมีอยู่จริงจริงเนอะอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจังเลย คุณรู้ไหมคะว่าทันทีที่เราทำแผ่ออกไปแบบนี้คนที่จะมี ออร่า คือเรา ออร่าของคนมีความสุขออร่าของคนที่เป็นที่รักมันจะปรากฏขึ้นทันทีนะคะฉะนั้นเราจะต้องสั่งจิตสั่งใจแล้วตอนนั้นพอครูเงาะทำโอ้โหบอกเลยค่ะว่า แซ่บจริงๆตอนนั้นพอเราฉันให้ความรักไปอุ้ยมีหนุ่มมาจงมาจีบแต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ประเด็นที่ครูเงาะอยากจะบอกคือเราให้ใครเขาไปเท่าไหร่เราจะได้รับกลับมาเองแล้วมันสำคัญที่สุดคือการฝึกจิตฝึกใจของเรานะคะเราเดินออกไปในแต่ละวันของการใช้ชีวิตส่งใจไปเลยเห็นคนเดินสวนทางมาขอให้เขามีความสุขขอให้เขาโชคดีมันเป็นการฝึกใจให้เป็นผู้มีเมตตาเป็นบาทฐานของการใช้ชีวิตขอให้เขามีความสุขเห็นสมมุติเขามองมาตาแหลมๆใส่เราเงี้ยเราก็ เราไม่รู้หรอกเขาอาจจะโกรธใครมาแล้วเผลอเพลินมามองเราตาแหลมใส่เราอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะเราก็ขอให้เขามีความสุขเรายิ้มให้เขาเขาไม่ยิ้มให้หนูทำไงคะครูปัญหาเขาอะไม่ใช่ปัญหาเราถูกไหมเรายิ้มให้เขาเป็นเรื่องของเราเขาจะยิ้มหรือไม่ยิ้มเป็นเรื่องของเขานะคะเขาอาจจะมีเรื่องราวในอดีตเราอย่าไปนั่งตีความเองค่ะเวลาเราเจอใครปุ๊บเรายิ้มให้เขาก่อนเลยนะอันนี้จะทำให้ธรรมชาติเกิดขึ้นจะไม่ใช่ยิ้มเพราะว่าเรียนมาว่าฉันต้องยิ้มมันก็จะไม่มี inner แล้วมันจะไม่มีความจริงอยู่ในนั้นนะคะงั้นเวลาที่เราไปเจอใครยิ้มขอให้เธอมีความสุขนะฉันดีใจด้วยที่เธอมีความสุขหน้าของเราจะอิ่มเอมแล้วก็ยิ้มของเราออกมาเองเวลาที่เราคุยกับใคร สำคัญมากเราจะเป็นที่รักได้ ยกแก้มเล็กๆยิ้มอ๋อเหรอคะอ๋อเหรอคะอ๋อนะตั้งใจฟังอ๋อเหรอพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะใช้วิธีของเรานะคะในการพูดกับเขาโดยการยกแก้มเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าให้ยิ้มค้างไว้ตลอดเวลาโดยที่ข้างในมันไม่มี inner อันนี้ลองเอาไปใช้เลยครูท้าเลยอาทิตย์หนึ่งคุณส่งใจส่งความรักให้คนอื่นตลอดเวลาเดินออกจากบ้าน radiant ให้จินตนาการว่าพลังของเราออกเหมือนพระอาทิตย์ที่แผ่รังสีออกนี้เลยแต่มันเป็นรังสีของความรัก ลองเลยค่ะทั้งอาทิตย์นี้เดินไปไหนก็ขอให้เธอมีความสุขให้เธอโชคดีแผ่ไปเลยทำไมเขาไม่ยิ้มให้หนูปัญหาเขาค่ะแต่ฉันอยากให้เธอเธออาจจะยังไม่มีใจที่พร้อมจะให้ เป็นเรื่องของเธอแต่ฉันมีใจที่พร้อมให้แล้วมันเป็นเรื่องของฉันนะคะลองเอาไปฝึกดูยิ้มและไหว้เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้ผู้คนเปิดใจให้กับเราค่ะ